ตอนนี้อุ้มก็นั่งพักแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้ว โอ้ยเหนื่อยมากๆเลยจริงๆ ร้อนไหมก็ไม่ค่อยร้อนนะ แต่ว่าดำขึ้น แง่แง่ ออกมาค่ะ แต่มาเที่ยวครั้งนี้นะ3 วัน 2 คืนก็โอเคนะ ได้กินดีโอเคสนุกแล้วก็ได้ เพื่อนๆพี่ๆแล้วก็น้องๆนะที่น่ารักทุกคนเลยแล้วก็คุณอาหารแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ เป็นกำลังใจให้ อุ้มนะคะ ได้ร่วมกิจกรรมในวันนี้นะ ได้มาสิงคโปร์แล้วก็ได้มาเป็นประเทศ ที่สองนะคะค่ะ แล้วก็ โอเคนะดีมากเลย แล้วก็
Güneş her akşam batır aşk yolunda.
เมืองสวยงามมาก แล้วก็ตอนกลางคืนสวยมากๆค่ะ เป็นเกาะที่เล็กๆแต่ว่าเป็นอะไรที่อลังการมาก
Çiçekler solur rüzgar esiyorsa,
แล้วก็ไปดู Song
ellerin yara kapanıyorsa,
of the Sea สวยเป็นยอดมากเลยเมื่อวาน
müziği açar unutuluyorsa.
สวยมากๆจริงๆงั้นบ๊ายบาย